นั่งแล้วมันก็ตึงนะคะ แต่ตอนนี้เห็นไหมคะ ตอนนี้มันเหลือนะคะ แบบว่าเหลือ สวัสดีค่ะทุกคนปลานะคะ วันนี้ปลามีเรื่องจะมาเมาส์มอยให้ฟังนะคะ เหตุเกิดเมื่อวันพระที่ผ่านมานี้นะคะ ปลาก็อยากจะหยิบผ้าถุงมาใส่ค่ะ เพื่อที่จะไปวัดนะคะ แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คือผ้าถุงอันนี้นะคะ เป็นผ้าถุงที่ปลาตัดเองนะคะ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะคะและ
ทีนี้เนี่ยก็คืออยากจะหยิบมาใส่เพื่อที่จะไปวัดเมื่อวันพระที่ผ่านมานี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือ
เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยปลาใส่เนี่ยมันก็พอดีนะคะ พอดีมากๆเลย พอดีแทบจะแบบว่าอ่า
นั่งแล้วมันก็ตึงนะคะ แต่ตอนนี้เห็นไหมคะ ตอนนี้มันเหลือนะคะ แบบว่าเหลือเยอะมากนะคะ นี่นะคะ คือหายไปไหนเอ่ย หายไปแล้วนะคะ ประมาณโอ้ย ประมาณสองนิ้วนะคะ อันนี้คือเหลือประมาณสอง สองนิ้วนะคะ นี่ค่ะ ผ้าถุงที่เคยใส่แล้ว นั่งแล้วปลิ้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ พื้นที่เหลือเยอะมากค่ะ คือมันหลวมค่ะ